สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ 1 มกราคม 2557 ค่ะ วันนี้ขึ้น 1 ค่ำเดือน 2 ปีมะเสงค่ะ
6 นาฬิกาพอดีนะครับตื่นมาพบกับเรื่องเล่าเช้านี้วันแรกของปีม้าปีมะเมียนะครับปีพุทธศักราช 2557 นะครับ
ค่ะ
วันนี้กลับมาพบกันหลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะได้ไปเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการไปสวดมนต์ข้ามคืน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการไปเคาน์ดาวน์นับถอยหลังตามจุดต่างๆทั่วทั้งประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งท่านที่อาจจะไม่ได้ออกไปไหนอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในที่พักก็อาจจะเลือกติดตามทางโทรทัศน์
ค่ะ
จะเป็นการสวดมนต์ข้ามปีหรือจะเป็นกรณีของการติดตามดูการนับถอยหลังจากจุดต่างๆก็ตามที ปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยและวันนี้เราเริ่มต้น เมื่อวานนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพรปีใหม่แก่พระสงฆ์นิกรประชาชนคนไทยนะครับ เวลา 20 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพรปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2557 แก่ประชาชนชาวไทยณวังไกลกังวล ทรงมีพระราชดำรัสพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย เราอัญเชิญมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังเป็นพรปีใหม่จากพระเจ้าอยู่หัว อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นรายการวันนี้เชิญครับ
ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่ง ความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกๆคน คงไม่ แตกต่าง กันนัก คือ ต้องการให้ตนเอง มีความสุข ความเจริญ และให้บ้านเมือง มีความสงบ ร่มเย็น ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย รักษาสุขภาพ กายสุขภาพจิต ให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้ สามารถปฏิบัติ หน้าที่ ได้เต็มกำลัง ข้อสำคัญ จะคิดจะทำสิ่งใด ให้นึกถึง ส่วนรวม และความเป็นไทย ไว้เสมอ งานของตน และ งานของชาติ จะได้ดำเนินก้าวหน้าไป โดยถูกต้อง เที่ยงตรง ไม่ติดขัด และ บรรลุถึงประโยชน์ เป็นความสุข ความเจริญ และความสงบร่มเย็น ดังที่ทุกคน ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ทุกคน ให้ปราศจาก ทุกข์ ปราศจากภัย ให้มีความสุขกาย สุขใจ ตลอดโศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พรปีใหม่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับข้อสำคัญจะคิดจะทำสิ่งใดให้นึกถึงส่วนรวมและความเป็นไทยไว้เสมอ เป็นพระราชดำรัสพระราชทานแก่ประชาชนคนไทยเป็นพรปีใหม่ที่สำคัญที่สุดและคนไทยทุกคนรอคอย